เอาใครที่ถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทำเมื่อไหร่คุณหนุ่มก็จะทำเมื่อไหร่วันนี้ครับสดๆร้อนๆนะ สิบห้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดประมาณสิ้นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมีนาคมปีหน้าจะเริ่มลงทะเบียนบัตรคนจน แล้วคำถามคือหุย แล้วฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงเอาฟังนะครับผมจะไปช้าๆนะคนเก่าก็ต้องลง ถูกไหม ลงหมดทุกคนเพื่อเอาทุกคนไปกรองใหม่ไปคัดกรองใหม่ล่อนตะแกรงเอาเฉพาะคนที่ยากจนไอ้พวกที่อยากจน มันมีเยอะมิฉะนั้นเนี่ยพวกที่ยากจนต้องรอฟังเพราะคุณสมบัติเอาฟังนะคุณจะได้เข้ากับเขาได้สักทีหนึ่งเพราะตอนนี้พอคนที่อยากจนอ่ะเขาฟังคุณสมบัติเสร็จสับปั๊บเขาไปเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันเข้าคุณสมบัติแล้วมันพิจารณาโดย เอ ไอ ไงมิฉะนั้นยากจนจริงๆคุณต้องฟังเอ้าพิจารณาตามคุณสมบัติอะไรคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกอย่างนี้ เขา จะยึดกรอบเดิมไปก่อน ส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวไอ้กรอบเหล่านี้จะไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นกรอบเดิมฟังแบบนี้อ่ะกรอบเดิมนะคือหนึ่ง ต้องเป็นคนสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ รายได้รายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และถ้าพิจารณารายครอบครัวรายครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเหมือนกัน ทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนและถ้าพิจารณาเป็นรายครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นกัน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังเขากำหนดเอาไว้ ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป วงเงินกู้ซื้อรถต้องไม่เป็นพระผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสว มิฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วเอาไปตะเตรียมตัวกันนะ ว่าเรายากจนจริงไม่ใช่บางคนแต่งงงแต่งงานหย่ากันแล้วนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายพอเขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้แก้ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมอยากให้คลิปนี้เอาไปแชร์ให้กับคนที่เขายากจนแล้วไม่มีใครดูแลเขา เขาจะได้สิทธิ์ตรงนี้เขาจะได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ว่าเขาเปิดลงไปเสร็จสับปั๊บแล้วเอ้าเขาลงแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย คนที่ไม่ได้ดูโซเชียลก็มีเยอะนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาคลิปผมเนี่ยให้ข้างบ้านได้ดูแชร์ให้ญาติพี่น้องได้ดู คนยากจนเขาจะได้สิทธิ์ของเขา ส่วนคนที่อยากจน กราบขอโทษนะ พี่มีอยู่แล้วพี่ให้เขาไปเถอะ มันพิจารณาด้วย เอ ไอ อ่ะพอมันเข้าคุณสมบัติอ่ะ มันได้เลยไง เข้าใจใช่ไหมครับ มันไม่มีอุทธรณ์ไง มิฉะนั้นแล้ว เอายากจนฟังไว้ ปลายมีนาหกแปดคุณ สิทธิ์ของคุณมาแล้วนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่ามาบ่นที่หลังนะว่าไม่รู้เรื่อง ฟังไว้นะครับ